รู้ไหมครับว่าในคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยมีแนวคิดหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆเลย คือเขาเชื่อว่าการตรัสรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันสามารถแสดงผลออกมาทางร่างกาย ให้เห็นได้แบบชัดเจนเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ลองมาเริ่มกันที่คำถามน่าคิดๆกันก่อนดีกว่า ว่ากันตามความเชื่อแต่โบราณเนี่ย เราจะดูออกได้ยังไงว่าคนไหนเป็นมหาบุรุษ หรือผู้มีบุญบารมีสูงส่ง เอ๊ะมันจะมองเห็นจากลักษณะภายนอกได้เลยหรือเปล่านะ
คำตอบตามคติพุทธก็คือ ได้สิครับ เขาบอกว่าดูได้จากลักษณะทางกายภาพที่พิเศษมากๆเลย ที่เรียกว่ามหาปุริสลักษณะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ประการด้วยกัน
โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ไอ้ลักษณะ สามสิบสอง อย่างที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความโชคดีทางพันธุกรรม หรือว่าเกิดมาแล้วมีเลยนะครับ แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นผลลัพธ์ทางกายภาพที่เกิดจากการสั่งสมความดีมา โอ้โห ตลอดชีวิตเลย ใช่แล้วครับ เนี่ยแหละคือหัวใจของเรื่องนี้เลย เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆ คือการกระทำดี หรือที่เรียกว่ากรรมดีเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลแค่ในทางนามธรรมเท่านั้นนะ แต่สามารถปั้นแต่งรูปลักษณ์ภายนอกของเราได้จริง ๆ เลย ผ่านการสั่งสมมาไม่ใช่แค่ชาติเดียว แต่เป็นหลายภพหลายชาติ แล้วทำความดีแบบไหนถึงจะได้ลักษณะทางกายภาพแบบไหนล่ะ มันมีสูตรสำเร็จเลยหรือเปล่า อ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนี้กันดีกว่าครับ โครงสร้างของมันเนี่ย จริง ๆ แล้วเข้าใจง่ายมากเลยครับ ก็คือทำความดีแบบหนึ่งซ้ำๆ นั่นคือเหตุ ก็จะได้ลักษณะทางกายภาพที่พิเศษอย่างหนึ่งเป็นรางวัล นั่นคือผล ซึ่งลักษณะพิเศษที่ว่าเนี่ย ก็จะส่งอิทธิพลดีๆ ต่อคนรอบข้างอีกทอดหนึ่งด้วย เห็นไหมครับ มันเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆเลย
มาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า สมมุติว่าคนคนหนึ่งยึดมั่นในการพูดแต่ความจริง ไม่พูดโกหกเลยแม้แต่ครั้งเดียว การกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อร่างกายยังไง น่าคิดนะครับ มาดูกันค่ะ
เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะปรากฏออกมาเป็นลักษณะเด่นๆสองอย่างเลย อย่างแรกคือ จะมีขนแค่เส้นเดียวงอกออกมาจากแต่ละรูขุมขน และอย่างที่สองคือ จะมีขนสีขาวนุ่มๆ ขดเป็นวงอยู่ตรงหว่างคิ้ว ที่เราเรียกว่าอุณาโลมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และสมาธิ แล้วมันดียังไง อานิสงส์ก็คือจะทำให้มหาชนเนี่ยเชื่อฟังและทำตามแต่โดยดีเลยครับ
เอาล่ะ มาดูอีกตัวอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คราวนี้เป็นเรื่องของการใช้วาจาบ้าง คือการพูดให้คนสามัคคีกัน ไม่พูดจาส่อเสียดให้คนเขาแตกแยกกัน ผลลัพธ์ของการสร้างความสามัคคีในสังคมใช่ไหมครับ ก็จะกลายมาเป็นความกลมเกลียวที่ปรากฏบนร่างกายเราเองเลย นั่นก็คือ การมีฟันหรือที่เรียกว่าพระทนเนี่ยครบถึง สี่สิบ ซี่ แถมยังเรียงตัวชิดกันสวยงาม ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ซึ่งอานิสงส์ของลักษณะนี้ เชื่อกันว่าจะทำให้มีบริวารที่รักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่แตกแยกเหมือนกันเลย แล้วถ้าเป็นอีกกรณีล่ะ คือการหลีกเลี่ยงคำพูดหยาบคายไปเลย พูดแต่คำที่มันไพเราะอ่อนหวานฟังแล้วรื่นหู ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เขาว่ากันว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะ คือจะแสดงออกมาเป็นลิ้นที่ทั้งยาวทั้งอ่อนนุ่ม ถึงขนาดที่ว่าสามารถตวัดไปแตะหน้าผากได้เลย แล้วก็จะมีเสียงที่ไพเราะกังวานมาก เหมือนเสียงของพรหมเลยล่ะครับ อานิสงส์ก็คือ ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป ทุกคนก็จะยอมรับและเชื่อถือในคำพูดนั้น เอาละครับ เราพูดถึงลักษณะทางกายภาพที่จับต้องได้กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อในสิ่งที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีก นั่นก็คือ รัศมี หรือออร่าที่เปล่งประกายออกมาจากจิตที่ตรัสรู้ครับ รัศมีกายแบบนี้เนี่ยมีชื่อเรียกเฉพาะว่าฉัพพรรณรังสีครับ ซึ่งที่มาของมันเนี่ยแตกต่างจากลักษณะมหาบุรุษที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะ เพราะมันไม่ได้เกิดจากการกระทำภายนอกเลย แต่เป็นแสงที่เปล่งออกมาโดยตรงจากจิตใจที่บริสุทธิ์และสงบนิ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากการฝึกสมาธิในระดับลึกนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่ต้องแยกกันให้ชัดเลยก็คือ ตรงนี้ครับ ลักษณะมหาบุรุษทั้ง สามสิบสอง อย่างเนี่ยมันเกิดจากการกระทำความดีในโลกภายนอก แต่ในขณะที่รัศมีกายหรือออร่าเนี่ยมันเกิดจากการขัดเกลาสภาวะจิตใจให้บริสุทธิ์จากข้างใน อันหนึ่งมาจาก action อีกอันมาจาก state of mind แล้วไอ้รัศมีที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่แสงสีขาวธรรมดานะครับ แต่ประกอบไปด้วยสีที่แตกต่างกันถึง หก สีเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละสีเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเปล่งออกมาจากส่วนต่างๆ ของพระวรกายของพระพุทธเจ้าด้วย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ อย่างรัศมีสีน้ำเงินเข้ม หรือสีนิละเนี่ย ก็จะเปล่งออกมาจากเส้นผมหรือพระเกศา แล้วก็ดวงตาหรือพระเนตร ในขณะที่แสงสีขาวสว่าง หรือสีโอทาตะ ก็จะมาจากกระดูกหรือพระอัฐิ แล้วก็ฟันหรือพระทน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์แบบสมบูรณ์ที่สุดเลย ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห เป็นเรื่องที่ดูไกลตัวจังเลย แต่เชื่อไหมคะว่าแก่นของแนวคิดโบราณพวกนี้เนี่ย มันมีบทเรียนที่เราสามารถหยิบมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ นะ
ในคัมภีร์เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกไว้ทำนองว่า ถ้าอยากมีผิวพรรณที่ผ่องใส ใบหน้าที่เปล่งปลั่ง หนทางสู่ความงามภายนอกแบบนั้นน่ะ มันเริ่มต้นมาจากการบ่มเพาะความสงบจากข้างในจิตใจนี่แหละ
แล้ววิธีทำล่ะ ต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนหรือเปล่า ไม่เลยครับ วิธีการที่แนะนำเนี่ยมันเรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรทั้งนั้น แค่นั่งหลังตรง แล้วก็กำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติของเรา แค่นั้นเองจริง ๆ
นี่แหละครับคือบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้เลย เป็นหลักการที่ค่อนข้างเป็นสากลมากๆ นั่นก็คือ สภาวะจิตใจข้างในของเราเนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรง แล้วก็เป็นผลที่มองเห็นได้ด้วยนะ ต่อทั้งสุขภาพและก็รูปลักษณ์ภายนอกของเราเลย
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อสภาวะจิตใจข้างในของเรา มันมีพลังในการปั้นแต่งความเป็นจริงภายนอกได้ขนาดนี้ แล้วในทุกวันนี้ในแต่ละขณะจิต เรากำลังสร้างความเป็นจริงแบบไหนให้กับตัวเองกันอยู่